สวัสดีครับ อยู่กับผมใจมันรักรถไถซิ่งนะครับ วันนี้ก็ ดันดินลูกลังตามเคยนะครับ อยู่กับ เอ็ม หกสิบ ครับ มีคนขับครับ อันตรายครับ ถ้าทิ่มเสาหนึ่งนี่ โอ้ เป็นพันสองพันเลยนะครับ ว้าว ถ้าถ้าเห็นกับซ้ายมันเกิงนี่โคตรไหนมันน้องใจเนาะ
น่าจะ ส่งแค่นี้นะ
เพราะว่า จะได้ได้เนาะ
เออ ง่ายได้
อันตรายครับอันตราย ไม่รู้จะใส่ในแถวไหนบ้างนะครับ แถวนี้มาไม่ได้ครับ มันเป็นหินอยู่นี่ครับ อันตรายครับ ถ้าคนใจร้อนนี่ขับไม่ได้นะครับ พอดีกับตัวรถเลยนะครับ ช่องนี้นะครับ เหลือข้างแล้วไม่มากนะครับ เน้นมาตั้งเพจก่อนเนาะ
เออเพ่มันนักน้อย
ว่า
ตรงนั้นก็เพราะอันนี้ตรงนี้
สองนั่นป้อจะเต่าเนาะ
เออ เดี๋ยวมันเหลือแต่เพ่
เก่า
ไม่เป็นเก่ากะ
<laughs> สีไม่เยอะล่ะ
เออไม่
แปดแปดเข้าแปดปีแล้วนี่
นี่นะ
อ้าว ไม่
ไม่รู้อ่ะเนาะ
ไม่เอี่ยมเยอะ
เออ
โอ้ <laughs> ถ้ารถคนอื่นนี่เก่าไหนอะ
ล่างดูแลดีหน่อย
<laughs> ลุงกับป้าเอาว่ารถคันใหม่ครับแต่รถคันเก่าครับ
เออเป็นนักรถ
แต่จะนักเฟ่ๆเนาะ
เออ
พอปุ่นได้ถม เดี๋ยวเกียรติขึ้นหันนำกำเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาไว้ตั้งนี้มันนักนะ
เสียงบินกะ
ไถ
ฟอร์ด <laughs>
แล้วเป็นอยู่บ้านมันก็นึงดีนะ
รถฟอร์ดครับ ไก่ย่างครับไก่ย่าง <laughs> เครื่องน่าจะหลวมครับควันขาวครับ
ก็ไม่นะจ๊ะ
ครับ โอ้ชนชน เชียงหลวมจ้ะ
ตอบมันดัง
โอ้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  ถ้าได้แน่นละแข็งเนาะดินเนี่ยเนาะ
เออ ลบเข้าแล้วนะ
<laughs>
นี่นี่รู้เลย
ปูปู
เออขนาดมันเกียดเลย
ฮะ
ขนาดมันเกียดเลย
<laughs>
มันเป็นสี
ก็น้ำมันใหญ่อ่ะ
เออ
กันนี่น้ำหนักมันเบาหน่อย
มันเบาหน่อยน่ะ
ต่างกันอะไรเนาะหกสิบกับเจ็ดสิบ
เออ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่องผมลงคลิปทุกวันนะครับ กดซับตะไคร้กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปใหม่นะครับ ปล่อยฟอนกำลังย่ำปิ้วปิ้วออกเลยฮะโถ <laughs> กูเตรียมหันปิ้วเลย
ใส่มาทางนี้
จะอยากน้อยเนาะมันยังเกียรถมเนาะ
เนี่ยจ้ะ
<laughs>
อ่ามาซื้อ
ทำระวังได้นะเนาะ
<laughs> เลี้ยวไหนมันได้
<laughs> เข้าแปดปีแล้วนะครับ สภาพยังแจ๋วแจ่มนะครับ นี่เวทก้อนเดียวนะครับ ผมใส่ถุงล้อ ข้างข้างละก้อนนะครับ ยังเบาอยู่นะครับ แต่ถ้าข้างละสองก้อนเหมือนเสียตีนี่ น้ำหนักจะพอดีเลยนะครับล้อจะไม่พีนะครับ เสียวเลยครับงานนี้ เสียงเสียงท่อนี่ถ้าถูกใจใครนะครับ ติดต่อร้าน ร้าน ช่างเอกเจริญยนต์นะครับ ผมสั่งจากช่างเอกมานะครับ
<laughs> จะเป็น
<laughs> เด็กๆครับมาดูรถนะ มาดูรถหรือมาเล่นทรายเขาไม่รู้นะนี่ ผมว่าน่าจะมาเล่นทรายมากกว่าครับเนี่ย ไอ้อ้วนมาแล้วไอ้อ้วน เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็เดี๋ยวไปทำทางนะครับทำทางเข้าฟาร์มไก่นะครับ ตอนนี้รถดำน่าจะไปลงรอแล้วนะครับ
เดี๋ยวไม่อ่านเนี่ย
เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปทำทางครับ คลิปนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันครับทำทางนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กด subscribe และลูกกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ